สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ รอบ stage สอง รอบแบ่งแชมป์กลุ่ม ใช้ระบบ สี่ เฟรม กลุ่ม E ไคเลนวินสัน เอาชนะซันเดสันแลม สามต่อศูนย์ เฟรม คริสเวกิน เอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน สามต่อศูนย์ เฟรม คริสเวกิน เสมอซันเดสันแลม สองต่อสอง เฟรม แอนโทนีแฮมิลตัน เอาชนะซันเดสันแลม สามต่อศูนย์ เฟรม คริสเวกิน เอาชนะไคเลนวินสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม สรุปผลกลุ่ม E แชมป์กลุ่ม คริสเวกิน รับเงินรางวัล สี่พัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม ไคเลนวินสัน รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ อันดับสาม แอนโทนีแฮมิลตัน รับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสี่ ซันเดสันแลม รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ แชมป์กลุ่ม คริสเวกิน ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ กลุ่ม F มาร์คเจวิลเลียม เอาชนะแบร์รี่พินเจส สามต่อศูนย์ เฟรม ล็อบบี้วิลเลียม เสมอมาร์ตินโอดอนเนล สองต่อสอง เฟรม มาร์คเจวิลเลียม เอาชนะมาร์ตินโอดอนเนล สามต่อศูนย์ เฟรม ล็อบบี้วิลเลียม เอาชนะบาร์รี่พินเจส สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์ตินโอดอนเนล เอาชนะบาร์รี่พินเจส สามต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คเจวิลเลียม เอาชนะล็อบบี้วิลสัน สามต่อศูนย์ เฟรม สรุปผลกลุ่ม F แชมป์กลุ่ม มาร์คเจวิลเลียม รับเงินรางวัล สี่พัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม ล็อบบี้วิลเลียม รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ อันดับสาม มาร์ตินโอดอนเนล รับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสี่ บาร์รี่พินเจส รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ แชมป์กลุ่ม มาร์คเจวิลเลียมส์ ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ ผู้แทงเบรกสูงสุดของรายการ ณ ขณะนี้คือ เฉาอยู่เป่ง แทง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ผู้ที่ชนะเลิศรายการนี้ ซึ่งจะมีการชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่นรายการ Champion of Champions ในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ